อย่ารอให้ ปัญหามันมาถึงเรา อย่ารอให้ วิกฤตมันมาถึงพวกเรา ผมอยากให้พวกเราวันนี้ เป็นคนที่ สามารถที่จะ ทำให้วิกฤตนั้นมันอยู่ในมือเรา เราต้องเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมวิกฤตต่างๆได้ การที่เราไม่ปล่อยให้วิกฤตมาถึงเรา เราจะทำได้อย่างไรครับ ผมว่าวันนี้ ผู้คนเป็นจำนวนมาก อาจจะเพิกเฉยละเลย ต่อการแจ้งเตือนต่อ ความเป็นไปของโลกนะครับ โอกาสที่จะเกิดวิกฤตต่างๆผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะชะล่าใจ สิ่งที่ผม ได้ข้อคิดนะครับ ผมมีโอกาสที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆ จากทั่วโลก ผมมีโอกาสที่จะได้นั่งฟัง คนที่มาให้ความรู้เรา ถ้าเราจับประเด็นต่างๆเราจะเห็นว่า ความไม่แน่นอนมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ สถานการณ์ต่างๆความตึงเครียดต่างๆมันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดฝัน เพราะอะไรครับ เพราะพวกเราไม่ใช่คนกำหนดเกม เราไม่ใช่คนที่ มีอำนาจหรือ เป็นคนคอยสั่งการหรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ เพราะคนที่ตัวใหญ่ คนที่มีอำนาจ จะคิดจะทำอะไรที มันจะกระเพื่อมแรง มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะส่งผลกระทบต่อประเทศเล็กประเทศน้อยไปหมด แล้วผลกระทบของประเทศต่างๆก็จะส่งผลมาถึงประชาชนที่อยู่ในประเทศนั้น ถ้าประเทศไหนตั้งหลักไม่ดี ไม่มีวิธีการที่จะเตรียมการรับมือกับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น ประชาชน ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้รับผลกระทบ